สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมจะมารักษาหนังสือของผมนะครับ วิธีการรักษาหนังสือของผมที่ผมเคยใช้คือมีอยู่ 3 แบบนะครับ วิธีหนึ่งคือเราซื้อหนังสือมาปุ๊บ ไอ้พลาสติกที่เราซื้อมาเนี่ย ผมก็จะใช้พลาสติกอันนั้นเลยเนาะวิธีที่2คือ ง่ายๆถุงแกงครับถุงแกงผมก็ใช้รักษาหนังสือได้นะ ต่อไปคือถุงแก้วครับ เราจะรักษาหนังสือไปทำไมเนาะคือทำให้อย่างแรกคือ ทำให้หนังสือเหลืองช้าลง ไม่ให้พวกฝุ่นมาเกาะตัวหนังสือแล้วเนาะและก็วิธีสำคัญที่สุดคือป้องกันปลวก แล้วสาเหตุทำไมถึงกระดาษที่เหลืองเนี่ย เดี๋ยวไปดูสาระนิดๆหน่อยๆของช่องเราครับ ไปดูกัน
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง สาระน่ารู้ ตามที่บอกไปว่า วันนี้เราจะมาหาสาเหตุนะครับ ว่าทำไม หนังสือของเราเนี่ย จึงมีสีเหลืองนะครับ ต้องย้อนกลับมาดูก่อนนะครับว่า หนังสือของเราเนี่ยทำมาจากกระดาษนะครับ ซึ่งกระดาษก็ทำมาจากต้นไม้ครับ และเจ้าต้นไม้นี่แหละครับ ที่เป็นต้นเหตุทำให้หนังสือของเรา มีสีเหลืองขึ้นนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบหลักของไม้คือ มีองค์ประกอบของเส้นใยโพลิเมอร์ที่เกิดจากกลูโคสมาเชื่อมต่อกัน เรียงยาวเป็นเส้นตรงเรียกว่าเซลลูโลสนะครับ และเซลลูโลสคนเราไม่สามารถย่อยได้นะครับ แต่มีศัตรูตัวฉกาจของหนังสือเราที่สามารถย่อยเซลลูโลสนี้ได้ นั่นก็คือปลวกนะครับ มันจึงมากินหนังสือของเราถ้าเราไม่รักษามันนะครับ โอเคครับ งั้นเรากลับมาดูสาเหตุหลักนะครับ ว่าทำไมหนังสือจึงมีสีเหลือง ต้องบอกก่อนนะครับว่าพืชโดยทั่วไปจะมีผนังเซลล์2ชั้นนะครับ 1 ผนังเซลล์แบบปฐมภูมิ และ 2 ผนังเซลล์แบบทุติยภูมิครับ และสาเหตุจริงๆ ก็ซ่อนอยู่ในผนังเซลล์ทุติยภูมินี่แหละครับ นั่นก็คือสารลิกนินนะครับ และเจ้าลิกนินนี่แหละครับ ที่เป็นสาเหตุหลักเลย ที่ทำให้กระดาษของเรามีสีเหลืองเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ลิกนินพอสัมผัสกับอากาศแสงแดดก็จะเริ่มเปลี่ยนสีออกเป็นสีเหลือง เพราะเมื่อโมเลกุลของลิกนินสัมผัสอากาศแสงแดดความชื้นก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้โมเลกุลมีความเสถียรลดลง โมเลกุลของลิกนินจึงจะดูดซับพลังงานแสงมากขึ้นทำให้มีสีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ และนี่แหละครับที่เป็นสาเหตุทำให้หนังสือของเรามีสีเหลืองเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราไปดูสาระนิดหน่อยของช่องเรามาแล้วเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือ เราจะมารักษาหนังสือวันพีซด้านหลังที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันครับ โอเคไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากวันพีซเล่มที่1กันเลยนะครับ วิธีเดี๋ยวผมจะสอนวิธีคร่าวๆในการใส่ให้นะครับ คือเราหยิบถุงแก้วมาก่อนเนาะ แล้วก็หา แบบที่มันให้เราใส่เข้าไปครับ นี่ แล้วก็ ทำอย่างนี้เนาะ แล้วก็หยิบหนังสือมาพลิกด้านมัน มันจะได้แบบไอ้ตรงเทปกาวตรงนี้ครับ มันจะได้แปะอยู่ด้านหลังหนังสือเนาะ อ่ะ เดี๋ยวใส่เข้าไป จึ๊บ จึ๊บ ป๊อกป๊อก ปึ๊บ แล้วก็ต่อไปเราก็จะแกะเทป ที่มันเป็นคำพูดข้างบนนี่ครับ อ่ะ ไม่เป็นไร แกะเลย นี่ได้อย่างงี้ปึ๊บ แล้วก็แปะเลยนะครับ แปะไม่ต้องแน่นมากก็ได้ครับ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวมันขยับไม่ได้ เดี๋ยวทำให้หนังสือเสียหาย อ่ะ ชึบ ได้แล้วครับ ก็จะออกมาสวยงามอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปทำด้านหลังทั้งหมดเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เรา ได้ใส่ถุงแก้วไปครบทุกเล่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดข้อดีข้อเสียคร่าวๆนะครับ ข้อเสียคืออย่างที่เห็นไหมครับ ขยะจากไอ้เทปกาวเนี่ยมันเยอะมาก มันทำให้แบบเพิ่มขยะเนาะ แต่ก็ยังมีข้อดีนะครับ ข้อดีคือเดี๋ยวหยิบตัวอย่างเนาะ ข้อดีคือ นี่ครับ มันใส่ออกมาแล้วมันค่อนข้างใสเนาะ ใสเห็นยันข้างในอ่ะ มันค่อนข้างสวย แล้วก็ แกะออกมาอ่านง่ายครับ ไม่ได้แบบถุงแกงที่ผมได้ปิดผนึกมันไว้อย่างนี้ ถ้าอย่างเงี้ยคือแบบมันใส่จริงนะครับ แต่เราอ่านข้างในมันไม่ได้เราต้องแกะมันตลอด โอเคครับ แล้วก็ จะบอกข้อดีคือราคาถูก ราคาถูกมาก เนี่ยทั้งหมดนี้มัน20 กว่าบาทมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าใครอยากซื้อก็พวก ช้อปปิ้งออนไลน์มีครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ